และในวันนี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ แรงไฟฟ้า ครูเชื่อว่า ทุกคนเนี่ย เคยได้ ลองทำแบบฝึกหัดไปแล้ว นะครับแต่ว่า อาจจะยังมองภาพไม่ออกว่า เอ๊ะอะไรคือแรงไฟฟ้ากันแน่ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการทดลองกันนะครับ เรานะครับ จะเริ่มต้นที่การแนะนำอุปกรณ์ในการทดลองแรกนะครับ ในการทดลองแรกนี้ เราจะมีการใช้ไม้บรรทัดครับไม้บรรทัด เตรียมมาเลยนะครับ มีผ้าขนหนูครับผ้าขนหนู แล้วก็กระดาษนะครับ ทีนี้สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือ ฉีกกระดาษให้เป็นเศษเล็กๆนะครับหลายๆชิ้น สัก 10-20 ชิ้นนะครับเอาเล็กๆเลย นะครับเอาเล็กๆเลยนะครับ พอเสร็จจากตรงนี้ แล้วนะครับ ก็ให้อีกคนนะครับ เอาผ้าขนหนูนะครับมาถูกับไม้บรรทัด นะครับถูไปเรื่อยๆครับ ให้รู้สึกว่า ร้อนๆแล้วมันร้อนๆแล้วนะครับถูไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วเอาไปวางทาบกับเศษกระดาษ นะครับ
ข้าวกิน
อ้าวดูดจริงใช่ไหมครับ
เอ้ย เอ้ยดู เมื่อกี้มันดูดแล้ว
อ๋อดูดจริงครับดูดจริง แปลว่ามีแรงไฟฟ้านะครับ
ดูจริงไม่จริงนะ
นะครับ ทีนี้ในการทดลองที่สอง เราจะทำอะไรกันนะครับ เราจะเห็นว่ามีลูกโป่งอยู่สองลูก ลูกแรกที่ครูจะให้เราทำนะครับเดี๋ยวขอยืมผ้าหน่อยครับ ลูกแรก เอาผ้าถู นะครับเอาผ้าถู เอาผ้าถู แล้วลูกที่สองเอามือถู ก็จะดังเอียดแอดเอียดแอดอย่างเงี้ย เสียงก็จะน่ารำคาญหน่อยนะครับ จากนั้นเอาด้านที่ถู มาลองดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถูเสร็จลองเอามาใกล้ๆกันดูสิ ปรากฏว่าเป็นยังไง เมื่อกี้เกิดการดูดกันหรือเปล่าเมื่อกี้ ลองใหม่อีกครั้งลองใหม่อีกครั้ง มีกลุ่มนี้ รู้สึกว่าจะทำสำเร็จนะครับดูดกันแล้วนะครับ โอเคครับใช้ได้เลย อ้าวทีนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการทดลองไปเนี่ย เราคงจะเห็นแล้วนะครับว่าการที่เราเอาไม้บรรทัด ไปถูกับผ้า นะครับแล้วเอามาวางใกล้ๆกับ เศษกระดาษชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับจะทำให้ ดูดเศษกระดาษได้ และในขณะที่พวกเรา นะครับเอาผ้าไปถูลูกโป่งลูกที่หนึ่ง และเอามือไปถูลูกโป่งลูกที่สอง แล้วเอามาวางใกล้ๆกันปรากฏว่าลูกโป่งเกิดการดูดกัน เคลื่อนที่เข้าหากัน นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราจะอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ นะครับ จะอธิบายได้ว่าอย่างไรนะครับ เรารู้แล้วแหละว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงไฟฟ้านะครับ คือแรงไฟฟ้าแต่ว่าวัตถุทุกชนิด จะมีประจุ นะครับ บวกกับลบ นะครับจะมีบวกกับลบ การที่เราถู จะทำให้เกิดการเสียประจุนะครับอย่างเช่น อันนี้เป็นลูกโป่งลูกที่หนึ่ง อันนี้ลูกโป่งลูกที่สอง เราถูตัวนี้ด้วยผ้าอาจจะทำให้เสียประจุบวกไป แล้วตัวนี้ เราถูด้วยมือ อาจจะทำให้เสียประจุลบไปนะครับ ตามหลักการ ประจุบวก มาเจอกับประจุลบจะเกิดการดูดกัน นะครับเขาจะดูดเข้าหากัน เคลื่อนที่เข้าหากัน แล้ว นักเรียนคิดว่าถ้าประจุแบบเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นตัวนี้ประจุบวกเหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้เป็นประจุบวกเหมือนกัน เขาจะดันกันออกนะครับตัวนี้ก็จะเคลื่อนที่ออกมาทางนี้ ตัวนี้ก็จะเคลื่อนที่ออกมาทางนี้ นะครับ อันนี้คือ เรื่องของไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับที่เราจะต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นความรู้พื้นฐานเบื้องต้นเพื่อให้เราได้ไปเรียนไฟฟ้าในระดับที่สูงต่อไป นะครับ